พามาชม Morris B-100 นะครับ Made in Japan 12 สายนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้พี่ไก่กระมังในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้แกจองไว้นานแล้วนะครับผม แต่แกไม่มีเวลาที่จะเข้ามาเอานะครับ ก็แกก็จะให้พรรคพวกเข้ามาเอานะครับ เพิ่งโทรมาบอกผมตอนเย็นนะครับ เสียดายที่แกไม่ได้เข้ามาดูเองนะครับ เพราะว่าการขายกีตาร์วินเทจเนี่ย ถ้าเข้ามาดูเองได้เนี่ยจะดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมขายไปถูกมากนะครับ จากที่ตั้ง 45,000 นะครับผม แต่ผมปล่อยให้แกในราคาทุนนะครับ ไม่ถึง 40,000 ด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้ขายให้นะครับ ที่ทักกันมาที่จะขอซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ ผมไม่ได้ขายนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับผมแต่เห็นพี่ไก่แกชอบนะครับ ก็เลยแบ่งให้แกนะครับ บางทีผมก็เลือกคนซื้อด้วยนะครับ ผมไม่ได้ขายมั่วๆนะครับ เสียงลั่นๆเลยนะเดี๋ยวฟังเสียงกันดูนะครับ นี่แล้วก็มีปิกอัพด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นปิกอัพแบบโบราณนะครับ สมัยก่อนถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นปิกอัพแบบไม่มี piezo นะครับ ไม่ใช้ถ่านไม่ใช้อะไรคือเสียบแจ็คแล้วก็ใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปปรับแหลมเบสอะไรพวกเนี้ยหน้าตู้เอานะครับ แล้วก็ hard case ก็ให้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ W200 นะครับ เพียงแต่ว่ามันยาวมันก็เลยใส่ได้พอดีนะครับ จริงๆแล้วของมันของ 10 12 สายคือตัวนี้นะครับ ซึ่งมันไม่สวยนะครับ มันดูไม่เข้ากันนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ของ Morris W200 เนี่ยมันใส่ได้พอดีนะครับ ผมก็เลยให้ตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่ามันดูสวยกว่านะครับ อย่างดีเลยนะครับ เคสอย่างดีเลย โอเคก็พามาชมครับผม Morris B100 Made in Japan 12 สายครับ สวัสดีครับ